สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแฟนเพจของปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมาตามคำเรียกร้องค่ะ ว่าต้องการให้ปุ้ยรีวิวรถนะคะ สวยๆให้ชมอีกคันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมาเจอรถสวยๆก็เลยนำมารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถตู้ Commuter นะคะ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีสีขาวมาให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจรถตู้สีขาวเกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะคะ มาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะ ไมล์อยู่แค่นะคะ ห้าหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใหม่สวยกริบเลยนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ มือเดียวของบริษัทเราเองเลยนะคะ จดทะเบียนภายใต้บริษัทเดียวนะคะ รับประกันไม่มีการกรอไมล์ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ เป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมรถกันเลยค่ะ รถคันนี้เป็นของหน่วยงานสบรนะคะ ไมล์น้อย วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านหน้านะคะ สวย ไฟใสปิ้งเลยค่ะ ซ้ายขวา สีสันรอบคันสวยงามนะคะ รอบคันนะคะ พื้นที่อาจจะแคบไปนิดนึง ให้ดูทางด้านหลังหลังคาสวยนะคะ สวยทั้งคันค่ะ สีสันสวยงามเลยค่ะ ภายนอกนะคะ เดิมบางทั้งคันค่ะ ทางด้านขวานะคะ มีรอยนิดนึงนะคะ สีบางเดิมทั้งคันเลยค่ะ ฟังเสียง ด้านหลังสวยค่ะ ท้ายสวยนะคะ อ่า ยิงยาวหลังคาเลย ประตูเดิมนะคะ สติกเกอร์เดิมยังอยู่ขอบยางสวยเลยนะคะ ทางด้านน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเลยค่ะ น็อตแก้ม น็อตประตูนะคะ คอนโซลทางด้านหน้าสวยเลย สะอาดค่ะ วิ่งน้อย เบาะภายในนะคะ แต่ง วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วเลย สะอาดสะอ้านค่ะ การใช้งานน้อยมากนะคะ เหมือนใหม่เลยทีเดียวเชียว คอนโซลกลางนะคะ สวยเลี่ยมสะอาดเลยทีเดียว แต่งม่านให้พร้อมแล้วนะคะ ช่องแอร์ทางด้านบนหลังคาแบบเดิมๆนะคะ สะอาดค่ะ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ เบาะเป็นแบบ วี ไอ พี สามแถวค่ะ พื้นด้านล่างใหม่ค่ะ อาจจะมีฝุ่นนะคะ เราไม่ได้ทำความสะอาด แต่พื้นเนี่ยค่ะใหม่เลยค่ะ เบาะภายในสวยสะอาดค่ะ ใหม่เหมือนกับแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ แต่แสงอาจจะแรงไปนิดนึง แต่ของจริงสวยมากค่ะ คอนโซลด้านหน้า เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เบาะคนขับแทบจะไม่ได้นั่งเลยค่ะ น็อตรางประตูไม่เคยถอดทำสีใดๆเลยนะคะ เดิมสนิทค่ะ สวยงามทั้งคันเลยค่ะ น็อตทางด้านบน เม็ดอาร์ค ตรงบริเวณหลังคา เม็ดสปอตยิงยาว สวยงาม ไม่เคยทำสีเลยค่ะ บริเวณคนขับด้านหน้า ใหม่สะอาด แทบจะไม่เคยได้ใช้งานเลยนะคะเนี่ยสภาพนี้ รอยถลอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หัวไม่ขีด ฝากระโปรงทางด้านหน้าไม่เคยถอดทำสีเลยค่ะ น็อตเดิมนะคะ แก้มทางด้านในไม่เคยถอดทำสีนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ ทุกจุดนะคะ สัญลักษณ์ L ชัดเจนยังอยู่ครบค่ะ ทางด้านขวาก็เช่นกันนะคะ น็อตไม่เคยขยับเลยค่ะ ทางด้านในซอกซุ้มแก้มนะคะ น็อตทางด้านหน้า รอยอาร์คยังอยู่ครบสัญลักษณ์ตัว R ชัดเจนค่ะ จุดแต้มสียังมีนะคะ อยู่ครบเลยค่ะจากโรงงานนะคะ มาร์คสีต่างๆ มีครบเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ สวยเดิมไม่เคยชนเลย ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ขอบฝากระโปรง เส้นตรงคมสวยงามนะคะ รถคันนี้ไม่เคยโดนเลยค่ะ ด้านหน้านี่ค่ะ สวยเลย ไฟซ้ายขวาใสปิ้งเลยค่ะ ทะเบียนฮอลเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ สนใจก็ทักทายมาได้นะคะด้านหลังเม็ดอาร์คชัดเจนค่ะ ยิงยาวยันหลังคาเลยนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน ย้อนแสงไปนิดนะคะ มุมถ่ายอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าสวยค่ะด้านหลัง เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยค่ะ ท้ายไม่เคยโดน ไลฟ์อยู่ดีๆ แบตหมดค่ะ ก็เลยเข้ามาชาร์จแบตก็เก็บบรรยากาศให้ดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีโอกาสนะคะ ปุ้ยจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ ก็มีล็อตใหม่ๆเข้ามานะคะ ไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ เยอะเลยค่ะทีนี้ ถ้าเจอคันไหนสวยๆ ปุ้ยจะมาไลฟ์ให้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือน้อยมากเลย ไม่สามารถบันทึกได้แล้ว ไปก่อนนะคะ